เป็นบ่ได้พังเด้ล่ะ
เกิดว่าอะไรซื้อ
ลูกค้าเปิดร้านใหม่
ค่ะวันนี้เปิดร้านใหม่นะคะ วันนี้ก็เปิดร้านใหม่นะคะ ก็จะมี ของไว้ให้เด็กๆเล่น ถ้าเกิดว่า ท่านว่างมาทานอาหารร้านจันทราหมูกระทะก็ มีที่ให้ลูกหลานได้เล่น เพื่อเราจะได้ทานอาหารได้สะดวกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมี ลูกค้าทยอยมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ทั้งซื้อกลับบ้านแล้วก็ทั้งมานั่งทานที่ร้าน อ่า วันแรกก็จะขลุกขลักนิดนึง ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าวันแรกเราก็จะยังไม่พร้อมมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใครมาทานวันนี้นะคะ มีแถมเป๊ปซี่ด้วยหนึ่งขวด อ่า เวทีนักร้องรอหนึ่งทุ่มนะคะ นักร้องเราจะ standby หนึ่งทุ่มไปหาสองทุ่ม ใครที่มาทันก็เตรียมตัวมาเลยได้ค่ะ อืม ป้ายยังวางอยู่ตรงนี้ พรุ่งนี้ก็จะเอาขึ้นเป็นทางการแล้วนะคะ บรรยากาศหน้าร้านก็ยังไม่มืดนะคะ ตอนนี้ก็ น่าจะหกโมงกว่าๆ เชิญเลยนะคะ วันนี้ จันทราหมูกระทะค่ะ ย้ายจากตรงสี่แยกคลองบุญนัดนะคะ เลยมาทางเรียนศิริราชนิดนึง ยังไม่ถึงโรงเรียนนะคะ มาเปิดใหม่อยู่หน้าตรงกันข้ามกับละกับ ปั๊มน้ำมันนะคะ คุณฉลองชัยหรือว่าณัฐนันท์ออยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ